วันนี้ เราก็จะมาปูกระเบื้อง ตรงบันได แล้วก็ใส่ คิ้ว โครเมียม นายช่างครับ อันนี้เขาเรียกว่าโครเมียมหรือว่าคิ้วเหล็กหรือว่าคิ้วอะไรครับเนี่ย
อลูมิเนียมครับ
โอ้อลูมิเนียมโอ้โห เออ แล้วหาซื้อที่ไหนครับเนี่ยอลูมิเนียมแบบนี้
ตามร้านวัสดุก่อสร้างทั่วไปครับ
ต้องชั้นนำไหม
ไม่ต้องครับ
<laughs>
<laughs> มีทุกร้านครับ
โอ้มีทุกร้าน ทำยากไหมครับ
ยากครับกระเบื้อง <laughs> นิดหน่อยครับ
อุ้ย ยากเหรอครับ เอาแล้วทำไมถึงกระเบื้องมันเป็นลายแบบนี้ครับไปทำยังไงถึงเป็นแบบนี้ได้ครับเนี่ยเป็นลายลาย
เอาวัสดุเหลือใช้มาทำครับ <laughs> รีไซเคิลครับ
อุ้ย รีไซเคิล โอ้เยี่ยมเลยครับ คิ้วอลูมิเนียมกับคิ้วพลาสติกนี่มันต่างกันยังไงครับเนี่ย
คิ้วอลูมิเนียมจะแตกยากครับถ้าเกิดว่าเป็นคิ้วพลาสติกนี่เดินไปเดินมาเหยียบก็ร่อนแตกหมดแล้วครับ
อ๋อพลาสติกเสื่อมง่าย
ใช่ครับ
โอ้ โอ้ขั้นตอนก็ยากยุ่งยากเหมือนกันเนาะ
ครับ
แล้วปูกระเบื้องแบบนี้ใช้เวลา ถึง1 วันหรือว่ากี่ชั่วโมงครับเนี่ยถึงจะใช้งานได้ครับเนี่ยถึงเหยียบได้นะ
ก็หนึ่งวันแล้วครับ
หนึ่งวัน 12 ชั่วโมง
ฮะ ฮะ
โอ้โห ใช้เวลานานสมควรเลยเนาะ
ฮะ
โอ้โหเป็นการประดิษฐ์ประดอย ศิลปะชนิดหนึ่ง
ครับ
<laughs> โอ้เข้าใจทำนะครับ พอเราใส่คิ้วเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ต้องหาอุปกรณ์อะไรมาดันไว้เพื่อที่จะรอให้ปูนเนื้อในมันแห้ง มันแข็งมันจะได้ยึดเกาะติดแน่นได้ครับ ถ้าใส่เสร็จแล้วจะดู หรูหราดีฮะ
ตั้งแล้วเลย
พี่ช่างครับพี่ช่างทำงานมากี่ปีแล้วครับเนี่ยพี่
20 ปีแล้วครับ
โอ้20 ปีเยอะเนาะ แล้วก็ปูกระเบื้องอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ทุกอย่างครับ
ทำทุกอย่าง โอ้ อันนี้ก็ตามรอยเว้ารอยเหลี่ยม แล้วเราก็ไปตัดหากระเบื้องสีเดียวกันมาแปะมาปะให้เป็นชิ้นเดียวกัน
อันนี้นี่
ผลงานเสร็จมาแล้วก็จะออกมาเป็นแนวนี้ครับ ออกมาลวดลาย
นี่ยังไม่สมบูรณ์นะ
สีสัน
อย่าแนวอีก
ครับนายช่างครับคิดได้ยังไงครับทำแบบนี้ครับ
ก็ มองมอง
<laughs> นายช่างครับแล้วเราปูกระเบื้องลวดลาย ด้วยการที่เราคิดแบบเอาเองกับการที่ปูกระเบื้องแบบสำเร็จรูป ที่เป็นสีเดียวกันชนิดเดียวกันอันไหนง่ายกว่ากันครับเนี่ย
แบบ คิดเองทำเอง
เดิม
มันก็แตกต่างกันครับแต่ว่ามันก็ปูได้
ๆแตกต่างยังไงครับแตกต่างยังไงบ้างครับ
หมายถึงว่ากระเบื้องที่เราซื้อมาจากร้านแล้วปูแบบเรียบๆเลยใช่ไหมครับ
อ่าแบบนั้นนะครับกับแบบเนี้ยกับแบบเนี้ยกับแบบประดิษฐ์ประดอยเองแบบนี้อะไรง่ายกว่ากัน
อันนั้น อ๋อ มาจากร้านเรียบๆง่ายกว่าเยอะครับ <laughs> มันก็ไม่ต้องคิดไม่ต้อง
ไม่ต้องคิดใช่ไหม
คือ ไม่ต้องคิดเยอะครับ
อืม
<laughs> อันนี้มันคิดเยอะแล้วก็
อ๋อครับใช่เราต้องมาหาเหลี่ยมหามุมใช่ไหมครับ
ฮะ ใช่ครับแล้วก็มาตัดมาอะไรมันก็ลำบากใช้เวลาครับแต่มันก็ออกมาดูดีครับ
อ๋อ อืม ฮะสนใจก็ติดต่อได้ใช่ไหมครับเนี่ย
ก็ติดต่อได้ครับ
ครับมีเบอร์โทรไหมครับ
0871607152 ครับ
ครับโอเคครับ
<laughs> ช่างมือกัน